こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวตัวละครอย่างไอออนนะครับเป็นตัวละครใหม่นะฮะที่อัปเดตเข้ามานะในตู้ตอนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่พาไปดูเนาะนี่พี่ก็สุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็จะมาทำเป็นร่าง Shadow เนาะหรือว่าร่างเงานั่นเองก็อยู่ในตู้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8:43นะครับพี่ตื่นประมาณนี้นะ ก็ไม่ทันอัปเดตตั้งแต่ตี 3เนาะเกมเขาอัปเดตมาตี 3นะพี่ก็ตื่นมาไม่ทันเนาะอยู่ๆอัปเดตมาก็หลับไปแล้วนะฮะตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่นะครับจะสอนวิธีการ EVO เนาะสำหรับไอออนนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย EVO ยังไงนะฮะก็มาดูของ EVO ของไอออนนะฮะก็จะมีตัวละครของมันนะฮะ2ตัวแล้วก็มี shard สีฟ้า 28 shard แดง 4 นะครับ shard เขียว 10 แล้วก็ shard น้ำเงินอีก 8 นะฮะแล้วก็ถามว่า Shadow ไอ Equip Inject อะไรเนี่ยหาได้จากไหนนะฮะหรือว่าแบบเศษ Shadow เนี่ยหาได้จากไหนเนาะกดมาที่ raid นะครับผมraid เนี่ยสามารถแลกได้นะทุกคนมาดูที่แชงคูดนี่นะครับ raid ก็ให้แลกอยู่ 3 อันใช่ไหมก็กดแลกไปเลยนะครับใช้ 45 เศษ 1 2 3ก็แลกได้แล้วนะฮะใครที่ไม่มีเศษตรงนี้เนี่ยก็ลง raid นะฮะลงด่านไหนก็ได้มันได้หมดเลยนะครับก็ลงไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอออนร่างเงาเนี่ยจะเป็นยังไงเราต้องถอดตัวก่อนนะนี่นะครับก็ได้มาครบแล้วเรียบร้อยก็กด EVO ได้เลยปั๊บ นี่นะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างไอออนนะครับก็เท่มากๆเลยใช่ไหมทุกคนนี่เลยคือตัวใหญ่มากนะคือขวานี้ทะลุจอไปแล้วอะพอ EVO มาแล้วก็จะเป็นตัวระดับ Celestial เนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาใส่โค้ดแล้วก็จะสุ่ม buff ให้ไอออนกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะฮะมาดูอย่างโค้ดแรกครับก็นี่เลยนะฮะสามารถก๊อปแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะพี่จะแปะไว้ใต้ description ฮะหรือว่าใต้คอมเมนต์เนาะทุกคนสามารถก๊อปแล้วก็เอาไปแปะได้เลยพี่ก็กดสีเขียวปั๊บ ได้มา5 reroll นะครับผมอีกโค้ดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นโค้ดนี้เลยโซโล่เพย์อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก ก็กดไปเลย ปั๊บ พี่แปะไว้ใต้ description แล้วเรียบร้อยครับทุกคนทุกคนสามารถก๊อปไปวางได้แล้วก็ใส่ได้เหมือนพี่เลย มีอยู่3โค้ดนะปัจจุบันนี้นะครับผมตอนล่าสุดประมาณ8:46แล้วกันเนาะ <laughs> ตอนนี้ โอเคเราได้มากี่ roll เดี๋ยวเรามาดูกันปั๊บคือพี่มีอยู่แล้ว10 reroll ครับได้ประมาณ25 reroll เนาะก็สำหรับโค้ดเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาสุ่ม buff ให้ไอออนกันนะครับว่าจะได้ buff อะไรกันบ้างไปกันเลย พี่ก็จะเดินมาหลังนี้แล้วก็จะ warp มา challenge นี่คือสูตรนะ นี่แล้วก็สุ่มไปเลยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ย มาดีอยู่นะ มาดีอยู่นะ จะได้อะไร ไม่เคยได้ buff ลุงเลยนะอาทิตย์เนี้ย ขอเหอะ ขอเหอะนะ ขอ buff รุ้งอะไรก็ได้ อะไรก็ได้จริงๆ ผมว่า โอเคครับผมได้ golden ฮะ ก็ ใครที่อยากจะมาลุ้นกับพี่เนี่ยก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยนะครับ โอเคครับ ไปดูรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ ไปกันเลย
STARBUX ร้านบริการขายไอดีในราคาสุดคุ้ม มีทุก map ที่ทุกคนต้องการ ไม่ว่าจะเป็น Anime Last Stand All Star หรือว่า Blox Fruits มีให้ทุกคนเลือกมากกว่า 100 ID รวมทั้งยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วย gift card ราคาถูก และบริการอื่นๆ เกี่ยวกับ Roblox อีกเพียบ ลิงก์เพจ ลิงก์เว็บไซต์อยู่ใต้คำอธิบายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง STARBUX
โอเคครับผมก็ตัดเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครอย่างไอออนนะครับ buff golden นะวางเริ่มต้นอยู่ที่ 850 นะครับพี่ก็จะวางตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตัวละครของมันเนี่ยตีเป็น Full AOE นะแล้วก็ตีไฮบริดติดกระดูกหักตั้งแต่ต้นเลยนะครับคือวางต้นเกมเนี่ยติดกระดูกหักด้วยแล้วก็ตีไฮบริดด้วย ถือว่าตึงเอาเรื่องเลยนะ damage เริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 15,000 นะครับระยะ 20 cooldown 7 วินาทีนะครับไม่มีคีนะขั้นต่อไปเลยนะครับ 1,850 นะครับ up ไปเลย damage ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 13,200 นะครับ แล้วก็ระยะ 20 cooldown 7 วิเหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นที่ 2 นะ จะอยู่ที่ 2,850 นะครับ up ไปเลย วงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 22.5 damage เพิ่มขึ้นเป็น 18,700 แล้วก็ cooldown นะครับ จะอยู่ที่ 7 วินาทีนะ ขั้นต่อไปเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนการโจมตีแล้วนะครับ อยู่ที่ 5,210 นะครับ up ไปเลย การโจมตีเนี่ยก็จะเปลี่ยนจาก Full AOE เป็นตรงตรงอย่างนี้เลย ตีเส้นตรงอย่างนี้เลยนะครับ ก็ยังตีเป็นไฮบริดอยู่ดีนะครับ แล้วก็ติดกระดูกหักนะ สถานะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ damage อยู่ที่ 25,800 นะครับ ระยะอยู่ที่ 30 และก็ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ 6 วินาทีนะ ขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นที่ 4 อยู่ที่ 8,580 นะครับ ก็ up ไปเลย damage ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 42,000นะครับ ระยะ 30 นะครับ cooldown 6 วินาทีนะ ก็ขั้นต่อไปเลยนะครับ 12,600 นะครับ up ไปเลย Damage นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 66,000 แล้วนะ แล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ 35 cooldown 6 วินะครับ ไม่มีขีนะ ก็วงเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ขั้นต่อไปเลยนะครับอยู่ที่ 16,000 นะครับ ก็ up ไปเลย วงการโจมตีนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ ก็เปลี่ยนแค่การโจมตีนะครับ นี่ก็เป็นการทุบพื้นเนาะ damage อยู่ที่ 72,000นะครับ ระยะอยู่ที่ 40 cooldown 6 วินาทีนะครับ สถานะก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ติดกระดูกหักตีแอร์ตั้งแต่ต้นเลย ขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 21,200 นะครับ up ไปเลย Damage ตันของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 101,000 นะครับ cooldown จะอยู่ที่ 6 วินาที แล้วก็ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ 40 นะครับ ไม่มีคีนะครับ มีแค่สถานะกระดูกหักแล้วก็ตีไฮบริดเนาะ อันนี้คือเวล1นะทุกคน ถ้าเวล 85 เนี่ย พี่คิดว่ายังไงก็ damage น่าจะไปเทียบเคียงกับตัวระดับ Celestial หลาย ๆ ตัวที่เป็น meta เลยนะ อย่างทัตสึมากิอะไรอย่างงี้นะฮะ damage เยอะมากเลยนะ damage ต้น 100,000 เนี่ย โอ้โห เป็นตัวละครที่วางได้ตัวเดียวด้วยนะทุกคน เหมาะสำหรับ buff Overlord หรือว่าอวตารนะครับ ก็ ใช้ได้หมดเลย Overlord อวตารกิจอะไรอย่างงี้เนาะก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวไอออนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมตัวละครไอออนเนี่ยเก่งหรือเปล่านะครับพี่คิดว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งเลยนะระดับ Celestial เนาะก็แนะนำให้เก็บไว้นะครับถ้าเราไม่เก็บไว้เนี่ยเราจะไม่สามารถอีโวซงจินวูได้นะพี่ก็แนะนำนะครับเก็บไว้เหอะ <laughs> ก็เผื่ออีโวซงจินวูมาแล้วไอ้ซงเนี่ยจะเก่งนะก็เดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวซงให้ดูอีกด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย